โอ้ย ลูกนี้ลูกใหญ่มากเลยค่ะเบิ่มเริ่มเลย ใหญ่มากๆนะคะ อืม หวานฉ่ำมากเลย ฉ่ำ อร่อยดีค่ะ นี่กินไหมลูกเนี่ย อ่ะกินลูกนี้ อ่ะ อ่ะกินลูกนี้ลูก ไหนชิมให้ดูหน่อย อร่อยไหม เมียฝรั่งเมมโมรี่สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสตรอเบอรี่นะคะ เรามาเก็บสตรอเบอรี่ด้วยกันค่ะ อันนี้จ่ายไปสองยูโร ตอนนี้คนก็มาเก็บไม่เยอะนะคะ เพราะว่าวันนี้อากาศเย็นๆเนาะ โอเคค่ะ ลุยกันเลยค่ะ Come เจสสิก้า น้องเจสสิก้าก็มาเก็บด้วยนะคะ น้องเจ กว้างเหมือนกันนะคะ เด็กๆชอบมาเก็บนะคะ โอเค ลอยคนเก็บ ไปแล้วบ้างแล้วนะคะ อุ้ยลูกนี้ เบลเลอร์เลยค่ะ มีลูกเบลเลอร์เลย แต่ว่ามันยังไม่สุก แต่ว่ากุ้งก็จะเก็บไปนะคะ เพราะมันลูกใหญ่ เดี๋ยวจะให้มันไปสุกที่บ้านนะคะ อันนี้ก็ลูกใหญ่ดีนะ อืม เก็บดีไหม เก็บก็ได้ ขอให้เป็นลูกใหญ่ แล้วก็เริ่มจะสุกแล้ว เดี๋ยวจะเก็บ ชิมได้เหมือนเดิมนะคะ เราสามารถ กินได้ อ่า คาต้นเหมือนเดิมเลยนะคะ อืม ลูกนี้ก็ลูกใหญ่ ยังไม่สุกดี นี่ น้องเจสสิก้าก็พอนะคะ ไปละ สนุกดีอ่ะ กุ้งก็ชอบมาเก็บนะ ว่าจะมาเก็บกับน้องเจสสิก้า กลัวน้อง อ่า วิ่ง วิ่งไปวิ่งมาแล้วจะตะครุบไม่ทัน ถ้าเรามัวแต่เก็บสตรอเบอรี่ก็เลยชวน ให้พ่อน้องเขา มาช่วยดูนะคะ จริงๆ พ่อน้องเจสสิก้าเขา ไม่ค่อยชอบเก็บหรอกเขา ชอบซื้อ มันง่ายนะคะ <laughs> ไม่ต้องมานั่งเก็บเขาบอก แต่กุ้งรู้สึกว่ากุ้งชอบเก็บนะ เพราะว่ามันสด สด สดจากสวนดีนะคะ ลูกใหญ่ไม่สุกไม่เป็นไร ลูกนี้ ก็ใหญ่ดีนะคะ นี่ก็โอเคอยู่ โอ้ย ลูกนี้ลูกใหญ่มากเลยค่ะเบิ่มเลย ใหญ่มากๆนะคะ เจสสิก้ามามัม
Ich kaufe da vorne Erdbeeren, ja? Kann ich die Kleine bei dir lassen?
ยา
Gut. Schau nach ihr.
เบิ่มเลยนะคะ นี่กินไหมลูกเนี่ย อ่ะกินลูกนี้ อ่ะ อ่ะกินลูกนี้ลูก ไหนชิมให้ดูหน่อย อร่อยไหม เจสสิก้า นาย นะ หนีแม่ไปอีกละ แล้ววันนี้จะได้เต็มไหมเนี่ย ดูเพิ่งจะได้ยังไม่ถึงครึ่งเลย มามัมเจสสิก้า เอา นางไปละ เจสสิก้า น้องเจสสิก้า ไปหาพ่อเขาแล้วนะคะ โอเค เราจะเก็บให้ ได้เต็มนะคะ แล้วเราก็จะกลับแหละ อืม
Wir müssen mal ein bisschen weiter, da hinten ist besser.
ลูกนี้ลูกสวยดีนะคะ แต่มันก็ไม่ใหญ่ เดี๋ยวจะชิมให้ดู นี่นะคะ ลูกไม่ใหญ่มากแต่ว่า คือลูกแดงแล้วก็สวยดีนะคะ อืม หวานฉ่ำมากเลย ใช่ อร่อยดีค่ะ โอเค
Ja, dann pflück doch welche. Muss noch welche gegessen?
อืม
Ja, das kannst du sagen. Papa sucht einen Pflück, dann kannst du selbst selber. Ja, das ist nicht halten. Papa muss die Sachen halten.
ลูกนี้เริ่มเลยนะคะ จะรอดสายตาคนอื่นไปได้ยังไงเนี่ย ลูกนี้ก็น่ากินอีกนะ
Ja. Ja, ist doch mal Erdbeeren, ne? Ist doch.
นี่ก็ใหญ่ดีนะคะ นี่แปลกดีอะ อันนี้ก็ใหญ่นะ นี่ก็ได้อยู่
Das ist groß. Den Rest nehmen wir nach Hause. Hier auch, ne? Dann hier von der Kita ab und dann könnt ihr das essen. Na komm, dann gehen wir wieder. Habt ihr genug Erdbeeren gegessen? Sehr gut. Dann komm. Ab nach Hause. Ja, dann pflück dir ein. Ja.
มาทั้งทีต้องให้คุ้มนะคะ ชิมอีก อืม เล็ดลอดสายตาได้ยังไง ลูกเบลเลอร์เลย แดงด้วยนะคะ โอเค ใกล้จะเต็มแล้วนะคะ อุ้ยลูกนี้ลูกใหญ่ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เราได้เต็มตะกร้าแล้ว กลับกัน ได้เวลากลับแล้วค่ะ น้องเจสสิก้ากับพ่อรอแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันค่ะว่า ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ค่าเสียหายเนาะ โอเคค่ะ โอเค เราต้องไปจ่ายซุ้มนั้นนะคะ เด็กๆก็กินใหญ่เลย ให้ กินสปากแดงเลย นี่ต่อไปมีห้องน้ำให้ด้วยนะคะ นี่
Danke. Los geht's, komm, Mäuse. Da sind unsere Erdbeeren drin. Komm mal.
Ja.
Die, die wir
Danke.
Ich glaube, es geht. Super.
Dankeschön. Tschüss. ราคาเกือบแปดยูโรนะคะ ทั้งหมดเต็มนี้ แถมแฟนซื้อไปอีกแล้วนะหนึ่งกล่อง แฟนบอกว่าซื้อราคาสามยูโรนะ แต่อันนี้เกือบ
Ganz grün.
แปดยูโร ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้กุ้งก็อยู่ที่ครัวเนาะ นี่นะคะที่เราไปเก็บสตรอเบอรี่มานะคะ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆว่าของกุ้งใหญ่กว่าที่แฟนไปซื้อตรงข้างหน้านั้นขนาดไหนนะคะ นี่นะคะเห็นเทียบให้ดูเห็นชัดๆเลยนะคะ ลูกเล็กมากที่เขาซื้อมา อันนี้คือที่เขาเก็บมาแล้วแล้วก็มาวางขายนะคะ แล้วอันนี้คือลูกใหญ่มากๆที่เราไปเก็บเอง คือข้อดีของการเก็บเองเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเก็บลูกใหญ่หรือจะจะเอาแบบไหน คือของกุ้งนี่จะเน้นลูกใหญ่ไว้ก่อนนะคะ นี่เนาะ เทียบเลยนะคะ ลูกเบลเลอร์เลยนะคะ นี่ เทียบเลยนะคะ ใหญ่จริงๆนะคะ นี่นะคะ จะเห็นว่าบางลูกยังไม่สุกดีนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะกุ้งกะว่าจะเก็บมาไว้กินหลายวันนะคะ แต่แฟนเขาอ่าแค่เห็นว่ามันยังเขียวอยู่นะคะ เขาก็ว่ากุ้งว่ากุ้งอ่ะเก็บสตรอเบอรี่ไม่เป็นนะคะ เออ ไม่ใช่นะคะ คือกุ้งตั้งใจที่จะเก็บอ่าบางลูกให้มันแดงที่เราสามารถที่จะอ่าค่อยๆกินไปในแต่ละวันได้นะคะ ไม่ใช่ว่าเราต้องมารีบกินนะคะ เพราะว่าเรากลัวมันเน่า สตรอเบอรี่เนี่ย ถ้าเราเก็บมาประมาณสามวันมันก็งอมแล้วนะคะ มันก็จะเริ่มเน่าเริ่มเสียแล้วนะ อันนี้คือที่เขาเก็บไปวางขายข้างหน้าเนี่ย คือจะเห็นเลยนะคะว่ามันงอม มันเริ่มงอมแล้วนะคะ สีแบบนี้คือเริ่มงอมแล้วนะคะ เนี่ย สีมันไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะคะ จะเห็นเลยตรงควันมันเห็นไหมคะ คือมันมันเริ่มแล้วนะ คือจริงอยู่มันหวานนะ แต่ว่าอ่าของเราก็หวานแล้วก็หอมด้วยนะ มัน อันนี้ มันดูหน้าตาแปลกๆดีกุ้งก็เลยเก็บมานะ จริงๆมันก็ไม่ได้ใหญ่มากหรอก แต่ก็ใหญ่ ใหญ่กว่าบางลูกในในนี้นะ ที่เขาเก็บขาย คือตรงเนี้ย เขา อ่าเหมือนจะเป็นการเก็บ ของเหลือของคนที่ ไปเก็บ ถึงที่นะคะ มันก็เลยได้ลูกเล็กเนาะ แต่ของเรานี่ไม่ใช่ของเหลือนะคะ เราไปเลือกเอากับมือเลย มีแต่ลูกใหญ่ๆ เป้งๆเลยนะคะ จะเห็นว่าลูกใหญ่มาก ถ้าเปรียบเทียบ ชัดๆเนาะ มีแต่ลูกใหญ่ๆนะคะ เนาะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กุ้งด้วยนะคะ ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ